สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
คุณเคยไหมคะ ที่ตื่นเช้ามาแบบหมดแรงตั้งแต่ยังไม่เริ่มวัน รู้สึกว่าร่างกายไม่สดชื่น ใจไม่สงบ และไม่มั่นใจกับภาพในกระจกของตัวเองเลยค่ะ หลายครั้งเราโทษงาน โทษเวลา โทษโลกที่หมุนเร็วเกินไป แต่ความจริงคือเรากำลังถอนทุนสุขภาพของตัวเองตลอดเวลา โดยไม่ได้เติมทุนกลับเข้าไปเลยค่ะ ในโลกที่แข่งขันกันด้วยความเร็วและภาพลักษณ์ เราถูกสอนให้ทำให้ทุกอย่างพร้อม สมบูรณ์แบบ จนลืมคำง่ายๆว่า พอ และเหมาะกับเราค่ะ คลิปนี้ที่พักใจอยากชวนคุณกลับมาจับ 3 แกนสำคัญของ selfcare คือ ร่างกาย จิตใจ และภาพลักษณ์ แบบไม่ซับซ้อน ไม่กดดัน และทำได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะสุขภาพดีไม่ใช่เป้าหมายระยะสั้นก่อนเที่ยวหน้าร้อน แต่คือทุนชีวิตที่เราจะใช้ทำงาน รักคนที่รัก และเดินไปสู่ความฝันโดยไม่ล้มกลางทางค่ะ เราจะค่อยๆ วางนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ทันที ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์แพง ไม่ต้องมีเวลามาก แต่มีพลังสะสมแบบดอกเบี้ยทบต้น ให้หัวใจและร่างกายของคุณค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว วางความคาดหวังที่หนัก เก็บความอ่อนโยนไว้กับตัว หายใจเข้าลึกๆ แล้วไปเริ่มต้นใหม่พร้อมกันใน EP นี้นะคะ เพราะสุขภาพคือทุนที่แท้จริงของชีวิตค่ะ เริ่มจากร่างกาย เพราะร่างกายคือบ้านหลังแรกของใจค่ะ นิสัยแรกคือการนอนให้พอ สม่ำเสมอ และให้ความเคารพกับเวลานอน ราวกับนัดสำคัญที่สุดของวันค่ะ ลองปิดจอให้เร็วขึ้น 30 นาที หรี่ไฟอุ่นๆ จิบน้ำอุ่น หรืออ่านหนังสือ2-3หน้า แทนการไถหน้าจอจนดึกค่ะ เมื่อนอนดี ฮอร์โมนสมดุล อารมณ์นิ่งขึ้น และความอยากกินของหวานลดลงเอง โดยไม่ต้องฝืนใจมากค่ะ ต่อมาคือเรื่องอาหารที่เป็นมิตรค่ะ กินให้ครบมื้อ เน้นอาหารจริงที่มีโปรตีน ผัก ผลไม้ และคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยช้า เพื่อให้อิ่มนานและพลังงานนิ่งค่ะ อย่าอดจนหิว แล้วค่อยไปพังตอนเย็น เพราะนั่นคือกับดักที่ทำให้เรารู้สึกผิดกับตัวเองซ้ำๆค่ะ
เตรียมของว่างฉลากสั้นๆ ติดกระเป๋า เช่น ถั่ว ผลไม้ หรือโยเกิร์ต เพื่อกันภาวะหิวโซตอนบ่ายค่ะ การขยับร่างกายไม่จำเป็นต้องหนัก แต่ต้องสม่ำเสมอค่ะ กติกา 10 นาที คือเพื่อนรักในวันที่ยุ่งที่สุด เดินเร็ว ยืดเหยียด เต้นคนเดียว หรือทำสควอตระหว่างรอไมโครเวฟก็ได้ค่ะ นับชัยชนะจากความพยายาม ไม่ใช่จากเวลาในยิม เพราะสุขภาพคือมาราธอน ไม่ใช่สปรินต์ค่ะ มาถึงจิตใจที่เป็นหัวใจของการดูแลตัวเอง ลองเขียนบันทึกสั้นๆ ทุกเช้าว่า วันนี้ฉันอยากรู้สึกอย่างไร และสิ่งเล็กๆ ที่จะทำเพื่อให้รู้สึกแบบนั้นคืออะไร ค่ะ เมื่อใจมีเป้าหมายที่เป็นความรู้สึก เราจะเลือกการกระทำที่สอดคล้องกันได้ง่ายขึ้น และดุจมีเข็มทิศนำทางทั้งวันค่ะ ระหว่างวันให้ตั้งแจ้งเตือน หายใจลึกๆ 3 ครั้ง วันละ 3 รอบ เพื่อพาตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน และลดความฟุ้งซ่านค่ะ พูดถึงขอบเขต เพราะผู้หญิงจำนวนมากเหนื่อยเพราะแบกหน้าที่ของทั้งโลกไว้บนบ่าเดียวค่ะ เริ่มจากประโยคง่ายๆว่า ตอนนี้ฉันทำได้เท่านี้ และขอเวลาเพิ่มเติมอีกหน่อย เพื่อปกป้องพลังงานของตัวเองค่ะ การปฏิเสธอย่างสุภาพคือรูปแบบหนึ่งของการรักตัวเอง และทำให้คำว่า ใช่ ของเรามีน้ำหนักขึ้นเสมอค่ะ ต่อด้วยภาพลักษณ์ที่หลายคนทั้งรักทั้งกลัวค่ะ จำไว้ว่า การดูแลผิว ผม และการแต่งตัวไม่ใช่เพื่อให้ใครยอมรับ แต่เพื่อให้เรารู้สึกมั่นคง และเคารพตัวเองเมื่อมองกระจกค่ะ สกินแคร์ไม่ต้องหลายขั้น เริ่มจากทำความสะอาด อาหารผิวพื้นฐาน กันแดด และความสม่ำเสมอที่สำคัญที่สุดค่ะ เสื้อผ้าเลือกสีที่เข้ากับอารมณ์งานและบุคลิกเรา ใส่แล้วเคลื่อนไหวคล่องสบาย และส่งข้อความฉันพร้อม โดยไม่ต้องพูดค่ะ จัดสภาพแวดล้อมให้ช่วยเรา เพราะนิสัยดีเกิดง่ายในที่ที่เอื้อค่ะ ตั้งขวดน้ำไว้บนโต๊ะเสมอ วางเสื่อโยคะในที่เห็นง่าย เก็บขนมถุงใหญ่ไว้ให้ไกลตา และเตรียมผลไม้ล้างพร้อมกินไว้หน้าสุดของตู้เย็นค่ะ พื้นที่ที่เป็นระเบียบช่วยให้ใจไม่ต้องใช้พลังตัดสินใจบ่อย และเปิดทางให้เราทำสิ่งดีๆ ได้โดยอัตโนมัติค่ะ ใช้กติกา 1%เพื่อหลุดจากความสมบูรณ์แบบค่ะ วันนี้ดีขึ้น 1%พรุ่งนี้อีก 1%เดือนหนึ่ง คุณจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่รู้สึกทรมานค่ะ ให้รางวัลตัวเองเล็กน้อยเมื่อทำต่อเนื่อง เช่น อาบน้ำอุ่นพร้อมกลิ่นที่ชอบ หรือเปิดเพลงโปรดระหว่างจัดห้องค่ะ Checklist สั้นๆสำหรับวันที่ยุ่งมากๆค่ะ ดื่มน้ำ2แก้วใหญ่ในครึ่งวันแรก เดินให้ครบ 3,000 ก้าวก่อนบ่าย3กินผักให้ได้2กำมือในวันนี้ค่ะ เขียนบันทึกขอบคุณตัวเอง 3 อย่างก่อนนอน ปิดแจ้งเตือนงาน 1 ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อให้สมองค่อยๆสงบค่ะ เรื่องงานและสุขภาพใจต้องเดินคู่กันค่ะ ตั้งเวลาพักสั้น 7 นาที ทุก 90 นาที เพื่อยืดตัว มองไกลและคลายไหล่ค่ะ จัดประชุมแบบชัดเวลา เริ่มตรง จบตรง และเติมลมหายใจทีมด้วยช่วงเช็คอินสั้นๆ เพื่อฟังความรู้สึกกันค่ะ เมื่อทีมปลอดภัย องค์กรจะปลอดภัย และคุณจะไม่ต้องสูญเสียสุขภาพใจ เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองค่ะ สุดท้ายคือการให้อภัยตัวเองค่ะ วันไหนพลาด ไม่ต้องเริ่มใหม่วันอันจันทร์ เริ่มใหม่มื้อนี้หรือชั่วโมงนี้ได้เลยค่ะ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะคู่ควรกับการดูแลตัวเอง เพราะการมีชีวิตอยู่ของคุณก็มากพอที่จะได้รับความอ่อนโยนแล้วค่ะ
ลองถามตัวเองเงียบๆว่า ตอนนี้ร่างกายของฉันกำลังขออะไรจากฉันอยู่ค่ะ เขาอาจขอการนอนที่ลึกขึ้น น้ำที่มากขึ้น หรือการขยับที่สม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ ถัดมา ใจของฉันกำลังกลัวอะไร และฉันจะกอดความกลัวนั้นด้วยความเข้าใจได้อย่างไรค่ะ บางทีใจเพียงอยากให้ฉันช้าลง ฟังตัวเองมากขึ้น และไม่ต้องเก่งไปกว่านี้ในทุกนาทีค่ะ ภาพลักษณ์ของฉันกำลังสื่ออะไรกับฉัน ไม่ใช่สื่ออะไรให้โลกเห็นค่ะ ถ้ากระจกสะท้อนความอ่อนล้า ลองมองเขาด้วยสายตาของเพื่อนที่อ่อนโยน แล้วถามว่าจะช่วยยังไงได้บ้างค่ะ เขียน3สิ่งที่ทำได้เลยในสัปดาห์นี้ แล้วสัญญากับตัวเองอย่างนุ่มนวลว่า จะเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดค่ะ ลองถามตัวเองเงียบๆว่า ตอนนี้ร่างกายของฉันกำลังขออะไรจากฉันอยู่ค่ะ เขาอาจขอการนอนที่ลึกขึ้น น้ำที่มากขึ้น หรือการขยับที่สม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ ถัดมา ใจของฉันกำลังกลัวอะไร และฉันจะกอดความกลัวนั้นด้วยความเข้าใจได้อย่างไรค่ะ บางทีใจเพียงอยากให้ฉันช้าลง ฟังตัวเองมากขึ้น และไม่ต้องเก่งไปกว่านี้ในทุกนาทีค่ะ ภาพลักษณ์ของฉันกำลังสื่ออะไรกับฉัน ไม่ใช่สื่ออะไรให้โลกเห็นค่ะ ถ้ากระจกสะท้อนความอ่อนล้า ลองมองเขาด้วยสายตาของเพื่อนที่อ่อนโยน แล้วถามว่าจะช่วยยังไงได้บ้างค่ะ เขียน3สิ่งที่ทำได้เลยในสัปดาห์นี้ แล้วสัญญากับตัวเองอย่างนุ่มนวลว่า จะเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดค่ะ
คุณค่าของฉันไม่ถูกวัดด้วยตัวเลขบนตาชั่งหรือขนาดเสื้อผ้าค่ะ ฉันสมควรได้รับการพักผ่อน อาหารที่อิ่มกายอุ่นใจ และคำพูดที่อ่อนโยนจากตัวเองค่ะ ฉันตั้งขอบเขตได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะพลังชีวิตของฉันสำคัญพอที่จะปกป้องค่ะ ฉันขอเลือกเสื้อผ้า ผิวพรรณและทรงผมที่ทำให้ฉันยิ้มให้ตัวเองได้ก่อนคนทั้งโลกค่ะ ทุกความพยายามเล็กๆ นับเป็นชัยชนะ และฉันจะฉลองมันด้วยความภาคภูมิใจค่ะ วันนี้ฉันเลือกที่จะเป็นเพื่อนแท้ของตัวเอง และเดินช้าๆ แต่มั่นคงไปข้างหน้าค่ะ
สุขภาพคือทุนชีวิตที่เราเติมได้ทุกวัน ด้วยสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำอย่างอ่อนโยนค่ะ ขอให้ EP นี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่เบาใจไม่กดดัน และพาคุณกลับมารักตัวเองในแบบที่ใช่สำหรับคุณค่ะ ถ้าคลิปนี้พอจะเป็นไฟเล็กๆ ในวันที่คุณล้า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ต่อให้ผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่คุณรักนะคะ เพื่อให้พวกเราเติบโตไว้ด้วยกันที่ที่พักใจค่ะ
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ